มันเกิดเหตุการณ์อะไรเราทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าเราไปตั้งแต่กี่โมงครับแม่
หนูเมื่อเช้าไปเจ็ดโมง
วันนี้มันมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรไหมการทำงานทุกอย่าง
ก็ไม่มีอะไรคือก็ปกติธรรมดาก็พูดล้อพูดเล่นกันธรรมดาเพราะคนงานจะเยอะมันจะมีเป็นแผนกอะค่ะแผนกใครแผนกมัน
แล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจกลับออกมาจากโรงงาน
ลูกชาย
ทำไม
ลูกชายโทรไปขอตังค์บอกของจะมาส่งไม่มีตังค์หนูก็บอกว่าธรรมดามันจะไปเอาที่โรงงานหนูก็บอกว่าตามมาเอาเลยไม่ไปแม่หนูไม่ไปแม่มาให้หนูเลยทางไงหนูก็ไม่ไปมันก็ว่างี้เพราะหนูก็วางสายมันก็โทรมาอีกสามหนสี่หนหนูก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้าน กลับมาก็มานั่งรอมันแป๊บหนึ่งผุมันระเบิด
ตอนนั้นกลับบ้านมาประมาณกี่โมง
ประมาณสามโมง
สามโมง
สามโมง
ตอนที่นั่งอยู่ในที่บ้านเนี่ยได้ยินเสียงไหม
ได้ยินพี่ได้ยินก็บ้านหนูอยู่ตรงนี้เอง
มันกระหึ่มขนาดไหน มันกระหึ่มขนาด
โอ้โหมันดังมากมันดังดังมากแบบนี้
ใจตอนนั้นคิดว่ายังไงมันเป็นที่ทำงานเราแน่ไหม
ก็นู่ใจคิดว่านู่ก็ว่าต้องเป็นโรงงานเพราะที่เนี้ยมันมีซ่องโรงงานไง
อืม
มีห้องน้องกับห้องพี่นู่ก็ต้องคิดว่าต้องเป็นโรงไหนโรงหนึ่งตอนนี้ลูกชายนู่นะมันโทรมาแม่แม่แม่อยู่โรงงานภูป้าโรงงานภูก็แม่ระเบิดก็คือโรงงานนู่นี่แหละ
อืม
ไอ้นู่ก็บอกว่าไม่ได้อยู่แม่อยู่บ้านแล้วมันก็มาห้านู่มันก็ร้องไห้ แต่แม่นู่เองอยู่ในนั้นกับน้าสะใภ้
อืม
ทำอยู่ในนั้นคือเขาจะกลับกันเย็นแต่นู่เองอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างเงี้ยวันเนี้ยลูกชายนู่มันไม่ยอม
อืม
ธรรมดามันจะไปเอาที่โรงงานถ้ามันจะเอาตังค์อะแต่
ครับ
ชายตอน
วันเนี้ยมันไม่ยอมไปเอา
ลูกชายอายุประมาณเท่าไหร่
สิบหก
หก
มันก็บอกแม่นู่ไม่ไปหรอกไงแม่ต้องมาให้นู่ นู่ไม่ไปแม่มาเลยมาเลยมันก็บี้มันก็โทร
ทำไมปกติแกแค่คั้นขยันขยอไหม
ไม่ไม่ธรรมดามันจะไปเอาที่โรงงาน
ทำไมวันนี้แกเป็นแบบนั้น
ถ้ามันจะเอาตังค์ก็ไม่รู้ธรรมดามันจะไปเอาแม่นู่ไปเอาตังค์แล้วมันก็จะโทรแค่นี้แล้วมันก็จะไปเอาที่โรงงาน
แม่จ๋าแม่ทำแผนกอะไรของแม่เอง
ก็ของเรามันทำเป็นมันบอลนี่แหละแต่มันเป็นมันต้องไปอัดไปอัดอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นกระบอกทำคนละอย่าง
อืม แม่ทำมากี่ปีแล้วมัน
โอ้เราตั้งแต่เราทำตั้งแต่เขายังไม่สร้างโรงงานอายุลูกชายเราไอ้คนเล็กนี่แหละ
สิบหกปี
สิบหกปี
ปีแล้วที่นั่น
แม่จ๋ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนหน้านี้แล้วทำไมเราถึงไม่ยอมเลิกที่จะทำแบบนี้
ใช่ ก็เราก็ต้องกินต้องใช้อะพี่กลัวถ่ายท่ามากลัวไหมกลัวที่ไปทำนะกลัวกันทุกคนแหละ
อืม
แต่ก็มีภาระ
อืมบรรยากาศตอนนั้นก่อนที่เราจะออกมาบรรยากาศภายในนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็คือปกติ ก็ไม่มีอะไรก็แม่ก็คุย
ได้พูดกับใครเป็นคนสุดท้าย
พูดกับไอ้โบนี่แหละไอ้คนที่ว่ามันมันธรรมดามันจะทำงานอยู่แผนกพันแต่นี้มันนะไม่ค่อยดีมันไอ
อืม
มันไอมันก็เราไปโฟนนู่ข้อยายโตมานั่งตรงนี้เป็นเพื่อนด้วยนะนู่นู่เกรงใจพวกที่ทำงานด้วยกันนู่ไอ ก็เลยบอกเออมึงมาสิดีลูกชายเราก็โทรโทรมาก็บอกพี่โฟนพี่โฟนกลับไปเลยไอ้ตุมตามมันไม่ยอมหรอกเนี่ยมันบี้พี่โฟนนะดูเลยเราก็เลยเก็บห้องกลับ
อืม
ก็กลับมานั่งอยู่บ้านได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีมั้ง ก็เกิดเหตุการณ์
แล้วคนที่เราคุยสุดท้ายได้ออกมาไหม
เบิก ไม่ กลัวเขาด้วย
เราสูญเสียใครบ้างไหม
ก็ครอบครัวเราก็มีแม่แล้วก็น้าสะใภ้แล้วก็เครือญาติกันทางนั้นแหละเพียงแต่นามสกุลเดียวกันแต่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นญาติทางพ่อก็ไปทำอยู่ด้วยกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นญาติๆคนรู้จักกันทั้งนั้นที่ทำงาน
จ้ะ ใช่คนรู้จักในหมู่บ้านนี้ทางนั้นเลย
อืม
ใช่เพื่อนเพื่อนปุ้งๆทางนั้นที่ไปทำ
โอเคเสียใจด้วยนะครับคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
แม่